สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับหนึ่งกิจกรรมนะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมสัปดาห์จะมีแค่เพียงหนึ่งครั้งนะครับ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการปลดแผนลับนะครับผม เดี๋ยวเราเข้ามาดูหน้าตากันเลย กดที่ skill ก่อนนะครับผม แล้วมาที่แผนลับนะครับ ซึ่งมันก็จะให้สะสมเป็นไข่มุกสีขาวและสีเขียวนะครับผม แน่นอนว่าการปลดล็อก skill แผนลับนะครับผม เราต้องมีร่าง master ก่อนนะครับ แต่เราก็ต้องเก็บสะสมตุนไว้ก่อนนะครับผม เนื่องจากกิจกรรมนี้จะมาเพียงแค่วันจันทร์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูหน้าตากิจกรรมกันเลยครับ กดเข้ามาที่ฝึกก่อนเลยนะครับผม แล้วมาที่นับเวลา แล้วกดเข้าที่สนามทักษะนะครับ ที่เป็นรูปปิกาจูสีเหลืองเลยนะครับ หน้าตาของด่านกิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ซึ่งวันหนึ่งเราสามารถทำได้แค่ ยี่สิบ ครั้งนะครับผม แต่ละครั้งก็ทองก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามขั้นไปนะครับ ยังไงก็แวะมาทำกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราออกไปดูกิจกรรมแชมป์พันธไมตรีกันต่อเลยนะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่อยากจะมาเตือนเพื่อไม่ให้เพื่อนๆลืมกันนะครับผม เนื่องจากการเชียร์นี้จะได้เพชรจำนวนหนึ่งเลยนะครับ แต่เราก็ต้องใช้เพชรห้าร้อยเพื่อแลกมานะครับผม ซึ่งใครมีทุนทรัพย์อยู่แล้วก็มาเชียร์กันได้เลยนะ สำหรับผมก็จะเชียร์อยู่สามคนนะครับผม เดี๋ยวเราออกมาดูพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่งกันเลยนะครับผม ว่าจะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับผม มีฝนตกหนักช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้า ถึง สิบสองนาฬิกาสิบห้า และหิมะตกเล็กน้อยช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเขตจับกันเลย มาที่เขตจับระดับต่ำมันก่อนเลยนะครับผม มาที่สภาพอากาศฝนตกหนักนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเราย้ายมาดูสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยกันเลยครับ ครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ มาที่สภาพอากาศฝนตกหนักกันก่อนนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงมาต่อสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยกันเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย